รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า มิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ ปี 2011 นะครับ ตัวนี้เป็นไทรทันเครื่องเบนซินนะครับ CNG แท้โรงงานนะครับ รถคันนี้นะครับสีสันไม่ค่อยสวยนะครับตีอาบไปเลยนะครับ แต่ว่าราคาได้นะครับรถคันนี้นะครับรวมๆถือว่าเอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนผมถือว่าโอเคนะครับพอได้นะครับ ห้องเครื่องนะครับแห้งๆมองง่ายนะครับ เครื่องก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องดีคันหน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ มองง่ายนะครับรถคันนี้นะครับ ทุกอย่างว่ากันตามสภาพตามราคานะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้นะครับมีล้อแม็กเดิมอย่างดีนะครับ ชุดแก๊ส CNG ยังใช้งานได้ปกตินะครับภายในถือว่าสวยนะครับคอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับไปซักไปนี่เอาหน่อยผมว่ารถคันนี้โอเคนะครับเบาะแคปก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่ขาดนะครับแผงประตูค่อนข้างสวยเลยนะครับรถคันนี้นะครับ ก็ ฝาครอบแก๊สมีครบนะครับรถคันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะไม่แพงนะครับราคามอไซค์นะครับก็ไปเก็บงานเอามาทำขี่กันได้นะครับ ก็รถคันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับตัวเมืองนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจก็โทรไปติดต่อสอบถามสภาพเขาเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนเดินทางได้นะครับเอาสภาพหลักๆนะครับจะรถเครื่องดีก็ซีดีนะครับรถคันนี้นะครับแอร์เย็นเพียงพอนะครับก็มีสภาพสีที่ไม่ค่อยสวยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบการแนะนำรถแบบนี้นะครับชี้เป้ารถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้ามิตซู ไทรทันนะครับก็ไว้ตรงนี้กับ nano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้า